คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายแก่อายุแปดสิบหก ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมกระติกน้ำซุป สะพายซอสองสาย เดินออกจากบ้านกว่ายี่สิบกิโลเมตร เพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขา แกทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลากว่าสามสิบปีมาแล้ว ปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่า จะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต